พระวาจาประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สาม เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากจดหมายของนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวฮีบรู พี่น้อง พระคริสตเจ้าทรงเป็นคนกลางของพันธสัญญาใหม่ เพื่อให้ผู้ที่ได้รับเรียกเป็นทายาทกองมรดกนิรันดร ได้รับตามพระสัญญา เพราะพระองค์ทรงยอมรับความตาย เพื่อลบล้างการล่วงละเมิดตามเงื่อนไขของพันธสัญญาเดิมแล้ว พระคริสตเจ้ามิได้เสด็จเข้าสู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มือมนุษย์สร้าง ซึ่งเป็นภาพจำลองของสถานศักดิ์สิทธิ์แท้ แต่พระองค์เสด็จเข้าสู่สวรรค์ ทั้งนี้เพื่อจะทรงปรากฏอยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าแทนเรา มิใช่เพื่อถวายพระองค์ครั้งแล้วครั้งเล่า ดังเช่นมหาสมณะต้องเข้าไปในสถานศักดิ์สิทธิ์เป็นประจำทุกปี พร้อมกับนำเลือด ซึ่งไม่ใช่เลือดของตนเข้าไปด้วย มิฉะนั้น พระคริสตเจ้าคงจะต้องทรงรับการทรมานครั้งแล้วครั้งเล่า ตั้งแต่สร้างโลกเป็นต้นมา ตรงกันข้าม พระองค์ทรงปรากฏพระองค์เพียงครั้งเดียว ณ บัดนี้ ซึ่งเป็นยุคสุดท้าย เพื่อลบล้างบาปโดยบูชาพระองค์ มนุษย์ถูกกำหนดให้ตายเพียงครั้งเดียว หลังจากนั้นจะมีการพิพากษาฉันใด พระคริสตเจ้าก็ฉันนั้น พระองค์ทรงถวายพระองค์เพียงครั้งเดียว เพื่อทรงลบล้างบาปของคนจำนวนมาก พระองค์จะทรงปรากฏพระองค์เป็นครั้งที่สอง โดยไม่ทรงเกี่ยวข้องกับบาปอีก แต่เพื่อทรงนำความรอดพ้นมา ประทานแก่ผู้ที่รอคอยพระองค์ พระวรสารบุญมาระโก เวลานั้นบรรดาธรรมาจารย์ที่มาจากกรุงเยรูซาเล็มพูดว่า เขามีปีศาจเบเอลเซบูสิงอยู่ และขับไล่ปีศาจด้วยอำนาจของเจ้าแห่งปีศาจนั่นเอง พระองค์จึงทรงเรียกเขาเหล่านั้นเข้ามาพบ ตรัสเป็นอุปมาว่า ซาตานจะขับซาตานได้อย่างไร ถ้าอาณาจักรหนึ่งแตกแยก อาณาจักรนั้นก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ถ้าครอบครัวหนึ่งแตกแยก ครอบครัวนั้นก็ตั้งมั่นอยู่ต่อไปไม่ได้ ถ้าซาตานลุกขึ้นต่อสู้กันเองและแตกแยก มันก็อยู่ไม่ได้ ต้องถึงจุดจบ ไม่มีใครเข้าไปในบ้านของคนเข้มแข็ง และปล้นเอาทรัพย์ของเขาได้ ถ้าไม่มัดคนเข้มแข็งนั้นไว้ก่อน เมื่อนั้นแหละจึงจะเข้าปล้นบ้านได้ เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า มนุษย์จะรับการอภัยบาปทุกประการ รวมทั้งคำดูหมิ่นพระเจ้าที่ได้พูดออกไป แต่ใครที่พูดดูหมิ่นพระจิตเจ้าจะไม่ได้รับการอภัยเลย เขามีความผิดตลอดนิรันดร พระเยซูเจ้าตรัสเช่นนี้ เพราะมีผู้พูดว่า คนนี้มีปีศาจสิงอยู่ ข้อคิด พลังอำนาจของพระจิตเจ้า อยู่เหนืออำนาจของปีศาจซาตาน และด้วยพลังอำนาจนี้ พระเยซูเจ้าทรงขับผีออกไป ผู้ที่ไม่เชื่อในพระจิตเจ้า เขาจะไปขอการอภัยจากผู้ใด ด้วยเหตุนี้ เขาจึงไม่ได้รับการอภัย เราเคยมีประสบการณ์เหมือนพระเยซูเจ้าบ้างหรือไม่ ประสบการณ์ของการทำความดีด้วยเจตนาดี แต่ถูกบางคนตีความเจตนาของเราไปในทางตรงกันข้าม เราจะรู้สึกอย่างไร พระเยซูเจ้าเพียงแต่ให้เหตุผลของการกระทำของพระองค์ พระองค์มิได้ตำหนิติเตียน แต่ทรงตรัสวาจาให้เขาได้คิด ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบสาม